สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณอย่างมากมายนะคะ ที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่น ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nokky สี่เจ็ดสี่ ค่ะ สะกดด้วยตัว N O K K Y แล้วก็ สี่เจ็ดสี่ นะคะ สอบถามกันมาได้เลยค่ะ แม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันจากไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขากันนะคะ ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะ อุ๊ปส์ ไพ่หล่น โอเคค่ะ Justice ค่ะ พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Ace of Swords ค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ The Hierophant นะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Ace of Pentacles นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ The Moon นะคะ พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Strength ค่ะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็มี Ace of Wands นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อด้วยไพ่ตัวเลขนะคะ ว่าจะมีตัวเลขใดบ้างที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นหมายเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะ ลงท้าย บ้านเลขที่อย่างนี้ก็ได้นะคะและอาจจะเป็นวันที่คุณและเขาพบกันได้รักกันวันเกิดของคุณและเขาอะไรแบบนี้ก็ได้วันบอกรักวันครบรอบนะคะนะ มีหมายเลขใดบ้างค่ะมีหมายเลขแปดนะคะ มีหมายเลขเจ็ดค่ะ มีหมายเลขสี่นะคะ มีหมายเลขสามค่ะ หมายเลขหกค่ะหมายเลขหกหมายเลขเก้า แล้วก็หมายเลขห้านะคะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันเสาร์วันพุธวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะแมปีมะเมียปีเถาะปีขานปีมะเสงปีวอกแล้วก็ปีมะโรงนั่นเองนะคะตรงกันบ้างหรือเปล่านะคะยังไงเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาค่ะเป็นยังไงบ้าง บางท่านบางคนอาจจะผ่านมาแล้ว เป็นอดีตไปแล้วนะคะ แต่บางท่านบางคนอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้สภาวะการณ์นี้นะคะ ใบแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ แปดดาบค่ะ เป็นพลังงานของความอึดอัดนะคะ การโดนบล็อกก็ได้ ความไม่ไปหน้ามาหลังในความสัมพันธ์ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนปิดหูปิดตามองไม่เห็นอะไร มองไม่เห็นความจริงก็ได้นะ หรือสถานการณ์ที่คุณควรจะออกมาได้ แต่คุณก็ไม่ออกมา มันอยู่ที่ตัวคุณเอง มัน มันง่ายๆเลยที่จะเดินออกมา แต่ก็ไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ แฮงแมนค่ะ ความทุกข์ใจ ความทนทรมาน ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่ติดแหงกอยู่ที่เดิมนะคะ ค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไปหน้ามาหลังอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกข์ใจนะนะคะ ถามว่ารู้ไหมนะคะ สถานการณ์ทั้งหมดรู้ไหม เข้าใจไหม รู้และเข้าใจ แต่มันออกมาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึก มันไม่ใช่เหตุผลนะคะ เจ็ดดาบค่ะ การโกหก การหลอกลวง การทำอะไรลับหลังนะคะ เก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วยอาจจะพูดถึงคนที่เป็นม่ายนะคะ คนที่เคยแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ หรือพูดถึงคนที่กำลังใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุข หรือคนเจ้าชู้ก็ยังได้เลยนะคะ The Devil ค่ะ The Devil คือเอ่อความหลอกลวงนะคะ ภาพ ภาพที่แบบเหมือนข้างหน้าอีกแบบนึง ข้างหลังอีกแบบนึง การหลอกลวง การทำให้หลงเชื่อนะคะ รักซ้อนก็ได้นะนะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้ควบคุม และอีกคนหนึ่งเป็นคนที่จะต้องคอยอยู่ใต้อานัตนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ ความยุ่งเหยิง ความวุ่นวาย คนหลายคนนะคะ ถ้าพูดถึงความรักจะแปลว่ารักซ้อนหรือการคบหลายคนหลาย เอ่อ หลายเศร้าก็ได้นะคะ Hermit ค่ะ การหาทางออกในความสัมพันธ์นะคะ การอยู่คนเดียวนะคะ ความสันโดษนะ การมีแฟนเหมือนไม่มีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ห้าดาบค่ะ การทะเลาะเบาะแว้ง การที่ใครสักคนหนึ่งมีอีโก้มากๆเลย และอีกใคร ใครอีกคนหนึ่งก็เหมือนกับแบบว่า เออ ต้องเป็นฝ่ายที่ยอมอะ ยอมล่ายอมถอยตลอดเลยนะคะ The Moon ค่ะ ความคิดมาก ความกังวล ลักษณะจะเป็นความเครียดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลักษณะของคนที่มีความซึมเศร้า อารมณ์ที่มันดิ่ง อารมณ์ที่มัน มันไม่ปกติ ความสงสัยใคร่รู้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่เดทค่ะ การจบการเลิกรา การหันหลังจากไป การสิ้นสุดนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทนกันมานานมาก เหมือนตกนรกทั้งเป็น เหมือนโดนคุมขังอยู่ในคุกที่ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน บางความสัมพันธ์นะคะ เป็น เป็นแบบไม่มีสถานะต่อกัน แต่ก็ทนกันมา เพราะคิดว่าสักวันหนึ่งเขาคงเห็นความดีของเรา แล้วก็ให้สถานะเรา และอีกมุมหนึ่งคือความสัมพันธ์นี้มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกนะคะ และเป็นอะไรที่คาราคาซังกันอยู่แบบเนี้ย เขาอาจจะไม่เลือกใครเลย แล้วก็ทำตัวเหมือนคนที่ เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำตีมึนไปนะคะ ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ทำอะไรก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะ อยากจะไปไหนก็ไป นะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ขั้นเทพเลยนะคะ เก้าถ้วยกับ The Devil นะ นะคะ เขาข้องแวะกับคนมากมาย ชีวิตวันๆมีแต่ สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณ วุ่นวายแต่กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำให้คุณต้องพลอยใช้ชีวิตแบบ ไร้สาระไปด้วยนะคะ ทุกวันนี้แม้อยู่ด้วยกันกับเขาก็เหมือนอยู่ เหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียว คุณพยายามคิดพยายามหาทางออกอยู่ทุกวันนะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์นี้ ทะเลาะกันแล้วก็แล้ว พูดกันแล้วก็แล้ว ตกลงกันแล้วก็แล้ว เขาก็ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยน แต่ละวันคุณต้องเหมือนกับ ทนอยู่กับความวิตกกังวล ความหวาดกลัว บางคนถึงกับเป็นภาวะซึมเศร้าเป็นแพนิคกันเลยก็มี บางท่านบางคนยังมาเบียดเบียนเรื่องการเงินการทองของคุณอีกนะ ถ้าเป็นความรักที่ไม่มีสถานะนะคะ แปลว่าคนคนนี้คุยกับคนหลายคนมากนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่ว ทั้งในชีวิตจริงและในโลกโซเชียล นะคะ ชีวิตเขามักวุ่นวายอยู่กับเรื่องรักๆใคร่ๆ นะคะ คบคุยทีละสี่ห้าคนก็มี ปากก็บอกว่ารักคุณคนเดียว รักคุณคนเดียว แต่เท่าที่คุณเห็นก็คือยังมีคนอื่นคุยกับคนอื่น นะคะ คุณพยายามที่จะถาม แต่ถามทีไรก็ไม่ได้คำตอบ และสุดท้ายก็ต้องทะเลาะกันอยู่ดี ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความสุขเลย แต่คุณก็ยังไม่เดินออกมานะคะ คือชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้คล้ายๆแบบนี้ จนในท้ายที่สุดเขาก็เลือกที่จะไปอยู่กับคนอื่นนะ ในเมื่อคุณไม่ออกมา เขาเลือกที่จะไปอยู่กับคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ที่จะเลิกกับคุณนะ อยู่กับคุณไปด้วย นะคะ แต่บทอยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มา แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยคิดว่าหายไปเลย นะคะ หายจากคุณไปเลย แต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวนะคะ แปลว่าเขาหนีออกจากบ้านไปเลย ไปอยู่กับคนอื่นไม่บอกไม่กล่าวคุณแม้แต่คำเดียว แต่ถ้าเป็นลักษณะของคนคุยที่ยังไม่มีสถานะ แปลว่าเขาแบบ ล่องหน หาย นะคะ ส่งข้อความไปไม่ตอบ ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นะ นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่คุณได้เจอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ <coughs> เราจะมาดูกันต่อว่า พลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต่อจากนี้ ห้าถ้วยก็คือความเสียใจแหละ ความผิดหวังความเสียใจนะคะ เขาอาจจะสร้างวิมานในอากาศให้คุณเนี่ย อาจจะสร้างนู่นสร้างนี่ให้คุณ love bomb ใส่คุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณหลงเชื่อ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ไพ่สามดาบก็มีมือที่สามเข้ามาแทรก ไพ่สิบดาบบอกได้เลยนะว่าคุณหัวใจแตกสลายมากๆเลยนะคะ เหมือนตกจากที่สูง เหมือนตกจากตึก เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังลง นะคะ คุณพยายามที่จะอยู่ให้ได้ พยายามที่จะนิ่งอยู่ให้ได้นะคะ อืม คุณแตกสลายในความสัมพันธ์นี้อย่างมากนะคะ เพราะว่าเขาวาดฝันวาดหวังอะไรไว้ให้กับคุณอย่างมากมาย วันนี้หนีหายไปจากกันทำให้หัวใจของคุณมีแต่ความทุกข์เศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำอะไรก็มีแต่ภาพของเขาอยู่ในหัว มันเหมือนชีวิตของคุณมันพังลงชั่วพริบตาเดียว นะคะ คุณพยายามเหลือเกิน พยายามที่จะอยู่ให้ได้ พยายามที่จะแข็งแกร่ง พยายามที่จะไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว แต่มันก็ต้องใช้เวลานาน บางท่านบางคนเนี่ยผ่านได้แล้ว แต่บางท่านบางคนยังไม่ได้นะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนของความพยายามอยู่เลย บางคนนะคะ ใช้เวลาเป็นครึ่งปีเป็นปี บางคนเป็นสองปีสามปีก็ยังไม่สามารถที่จะลืมเขาได้เลย นะคะนะ นี่คือพลังงานของคุณใน ในเวลานี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของ ของตัวเขาบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูพลังงานของเขาค่ะว่าเป็นยังไงกันนะคะ แปดถ้วยค่ะ เหมือนเขาเดินหันหลังจากคุณไปนะ สองถ้วยค่ะ ไปเจอความรักหรือเปล่า ไปเจอคนที่เขารักหรือไปเลือกคนที่เขารัก แต่มันไม่น่าจะได้เป็นอย่างที่คิดนะ มีไพ่เดวิลกับสิบถ้วยออกมา ไปเจอคนที่มีคู่แล้วหรือเปล่า สิบดาบ เจ็บเสียใจทรมาน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ Justice ค่ะ เก้าดาบนะคะ ราชินีถ้วยหรือ Queen of Cups นะคะ เขาบอกว่า คนคนนี้นะคะ ที่เขาเลือกเดินหนีจากคุณไปนะมันเป็นเพราะว่าเขาได้ไปเจอคนที่เขาคิดว่าใช่ คนที่เขารักนะคะ ถ้าคุณมีคำถามว่าเขาหายไปไหน แม่หมอคงต้องบอกว่าเขาหายไปกับคนที่เขาคิดว่าใช่ คนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เขารักคนคนนี้มากและหวังว่าจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน แต่แม่หมอต้องขอบอกนะด้วย เอ่อ ขอบอกเลยนะคะว่า อืม คำนี้ไม่เกินไปจริงๆ คำว่าเวรกรรมมีจริง มันจะมีในสองกรณีนะคะ ในสถานการณ์ที่หนึ่งเนี่ย เขาไปเจอกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่คนคนนั้นอาจจะไม่ได้บอกเขา หลอกให้เขารัก หลอกให้ความหวังเขา นะคะ สอง เขาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่ง คนคนนั้นก็นอกใจเขา ไปดึงบุคคลที่สามเข้ามา มันทำให้เขาได้รู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นอย่างไร การโดนทอดทิ้ง การโดนหักหลังมันเป็นยังไง หัวใจคุณแตกสลายเช่นใด หัวใจเขาก็แตกสลายเช่นนั้นเหมือนกัน วันนี้เวรกรรมได้ตามเขาทันแล้วนะคะ บางคนใช้เวลานาน แต่บางคนใช้เวลาไม่นานนะคะ ความเจ็บปวดที่เขาได้รับในวันนี้มันทำให้เขาได้สำนึกและคิดถึงคุณ ภาพทุกภาพที่เขาเคยทำร้ายคุณมันย้อนกลับมาเล่นงานเขา ตอนนี้เขานอนทุกข์ระทมใจป่วยไข้ บอกได้เลยว่างานนี้สาหัสแล้วก็สากรรจริงๆ เก้าดาบ สิบดาบ สาหัสขนาดไหนคุณคิดเอาก็แล้วกัน นะคะ โดนแทงข้างหลังจนพรุนไปเลย นะคะ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะ เหมือนเพลงที่บอก เหมือนเพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาดู เอ่อ ความคิดของเขา แล้วก็สถานการณ์ของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ มาดูกันค่ะ สามดาบ เจ็บปวดนะ Hangman ความทุกข์ความทรมาน เหมือนไพ่ของคุณเลยอะ Judgment นะคะ Hierophant ห้าถ้วย สี่ถ้วยค่ะ หนึ่งดาบ Queen of Pentacles Three of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ ความเจ็บปวดครั้งนี้มันทำให้เขาได้ตื่นรู้นะคะ แล้วก็ทำให้เขาได้เข้าใจจิตใจของผู้อื่นมากขึ้น เรียกว่าประสบการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เขาได้ยกระดับจิตวิญญาณของเขาขึ้นไปอีก นะคะ และพอเขาได้ทบทวนถึงอดีตที่ผ่านมา มันทำให้เขายิ่งได้สำนึกนะคะ ถึงสิ่งต่างๆที่เขาได้เคยทำกับคุณและทำกับคนอื่นๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จากนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าเขาคงจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม และจะไม่ย้อนกลับไปทำอะไรแบบเดิมอีกแล้ว สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้คือเขาอยากจะติดต่อหาคุณ และอยากจะพูดคุยปรับความเข้าใจ และขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง และแสดงให้คุณได้รู้ว่าเขาเสียใจมากเพียงใดกับสิ่งที่มันผ่านมานะคะ แต่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องมาดูกันนะคะนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความคิดของคุณหรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ สี่ สี่เหรียญ เหมือนคุณจะหันกลับมารักตัวเองได้แล้วนะคะ คุณรักตัวเองเป็นแล้ว แต่คุณก็ยังเป็นคนดีคนเดิม คนที่มีน้ำใจกว้างใหญ่ไพศาล คนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ถ้าจะถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าคุณยังรักแล้วก็ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ ยังรอคอยคนคนนี้อยู่ที่เดิม นะคะ อืม ถึงวันนี้คุณจะรักตัวเองแล้ว แต่คุณก็อย่างที่บอกนะ จิตใจของคุณก็ยังคงเหมือนแม่น้ำเหมือนมหาสมุทร ให้โอกาสคนทุกคนเหมือนเดิม อาจจะด้วยว่าคุณยังมีความรักให้เขาอยู่ก็เป็นได้ แต่ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณได้ง่ายๆนะคะ มันคงต้องหลังจากที่เขาเปิดเผยทุกอย่างกับคุณ ทำให้คุณเชื่อใจว่าไม่มีอะไรปิดบังคุณอีกแล้ว และเขาก็ต้องมาเริ่มจีบคุณใหม่นะคะ ให้คุณเห็นถึงความพยายามของเขาอย่างแท้จริง นะคะ เขาถึงจะได้หัวใจของคุณไป เขาจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันในแนวโน้มแล้วก็บทสรุปนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาอีกแล้วนะคะ การกลับมาระหว่างคุณและเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นโชคชะตา Divine Timing เป็นเวลาที่พระเจ้าจะจัดสรรให้ เป็นเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรให้คุณจริงๆ นะคะ อืม การกลับมาของคุณและเขาอย่างที่บอกนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือเรื่องที่ถูกขีดมาแล้ว บางท่านบางคนอยู่ห่างกัน แต่ คราวนี้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณกับเขาได้ทบทวน และนะคะ หาทางที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้ บางท่านบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะนะ นับจากนี้ไปอาจจะมีการสู่ขอการแต่งงานเกิดขึ้นจริงๆ รักครั้งนี้เป็นรักที่จะเยียวยาหัวใจทั้งคุณและก็เขาทั้งสองคน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เจ็บมา คุณก็เคยเจ็บจากเขา เขาก็เคยเจ็บมาจากคุณเหมือน เอ่อ จาก จากสิ่งที่เขาได้เจอเหมือนกัน หรือจากคุณด้วยก็ได้นะคะ คุณจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์อย่างไม่ย่อท้อ นี่คือแนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขา นะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะสั้นๆและได้ใจความนะคะ ทีนี้เดี๋ยว เราจะมาดูกัน นะคะ ด้วยไพ่ Oracle บ้างนะคะ ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรระหว่างคุณและเขาบ้างนะคะ ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ใบแรกเลยเป็น separation นะคะ คุณและเขามันเป็นพรหมลิขิตแล้วก็โชคชะตาจริงๆที่นะคะ มันเหมือนกำหนดให้ถูกให้ให้ถูก ให้คุณและเขาเนี่ยต้องเลิกราต้องตัดจบกันไปใน part แรกของความรัก ใน part แรกของความรัก separation ต้องห่างกันไป เหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตอะไรแบบนั้นได้ไหมนะ ก็ประมาณนั้น Keep an open mind เขาบอกว่าให้คุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มองหลายๆมุมนะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ที่คุณเคยคิดว่าใช่ เขาอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณไปแล้ว แต่ก็ลองเปิดใจดูนะคะว่านะคะเขามีสิ่งดีๆสิ่งใดบ้าง หรือเขาเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะนะ This could be the one ค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ใช่ที่คุณเป็นคู่ของคุณ เป็นคนที่คุณได้เจอแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะเป็นใครที่ไหนอีกอะ This could be the one นะคะ น่าจะเป็นเขาแหละที่เป็นคู่ของคุณ Honeymoon ค่ะ คุณและเขายังคงมี passion ต่อกันนะคะ ไปไหนด้วยกันอาจจะมีความสุขนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณและเขายังมีความสุข เมื่อมองกันแล้วก็ยังมีความสุข คุณและเขาก็จะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะได้กลับมาแล้วก็อาจจะได้ใช้เวลาด้วยกัน อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับเรียกความสัมพันธ์ในอดีตที่เคยรักกันหวานชื่นให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ Past life relationship ค่ะแน่นอนเลย คนรักเก่ากลับมา ใครที่ที่รอคนรักเก่านะคะ บอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ อีกไม่นานสำหรับบางท่านบางคนเขากลับมาแล้ว บางท่านบางคนอีกไม่นานเขาจะกลับมา เวลาอาจจะไม่ได้ตรงกันนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นพลังงานทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลามันอาจจะแตกต่างกันแตกต่างกัน บางท่านบางคนอาจจะกลับมาแล้ว บางท่านบางคนอาจจะอีกสามเดือนหกเดือนก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ข้อความนะคะ ไพ่ข้อความระหว่างคุณและเขานะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาอยากจะฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาอยากจะฝากบอกคุณว่าอะไรบ้างนะ เธอรู้ไหมฉันเจ็บแค่ไหนที่เห็นเธอเสียใจ มีเป็นร้อยเป็นพันคำอยากจะบอกกับเธอแต่จุดจุดจุดเป้าหมายของฉันคือใจของเธอ ไม่อยากเห็นเธอเสียใจเพราะการกระทำของฉัน ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายดายเสียหน่อย ฉันพิมพ์ข้อความหาเธอแต่ไม่ได้กดส่ง เธอยังอยู่ในใจเสมอ ไม่เคยหยุดรัก แค่หยุดแสดงออก มีในใจเป็นหมื่นล้านคำ ส่งความคิดถึงไปตามสายลมนะคะ และนี่คือข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ อาจจะไม่ใช่แบบนี้เป๊ะๆ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆนะคะ ได้พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ